เข้าใจว่าชีวิตเด็กทุกคนมันต้องมีอีก part หนึ่งที่ไม่ใช่เรียน เออ part ที่มีแฟน part ที่ไปเล่นเกม part ที่มันไปนู่นนี่นั่นเออไปทำอะไรตัวเองอยากทำ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้เกี่ยวกับการสอนแต่พี่ก็ relate กับเบลตลอดคุยกันเรื่องก่อนที่จะมาทำงาน ว่าแบบเออการบ้าน
จริงๆไอเดียของการออกแบบสิ่งนี้ มันคือการออกแบบเพื่อ ให้ผู้เข้าร่วมทำงานกับ ฐานใจครับฐานใจของตัวเองโดยสวิตช์ออกออกจากฐานหัวให้มากขึ้น เพราะว่าหนึ่งในกระบวนการสำคัญของการทำงานศิลปะ ที่พวกเราเชื่อก็คือว่าเราต้องปล่อยให้ emotion ทำงาน และก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้มันก็ต้องอาศัยความสงบของตัวเองระดับหนึ่งก็เลยชวนทำสิ่งนี้ ก็ ทีนี้อยากให้แต่ละคนแชร์ว่า เจออะไรมาบ้างนะครับในเชิงประสบการณ์
เป็นเรื่องที่คิดมากในตอนนั้นหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยแบบว่าเหมือน ส่วนใหญ่ก็จะมีหลับไปบ้างแล้วก็แบบว่าคิดพยายามคิดเรื่องอื่นไปบ้าง
แต่ในขณะที่เราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะหนูกับอย่างน้องคนเนี้ยก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่ากลิ่นข้างนอกความธรรมชาติที่เราชอบเหมือนกันเนี่ยเรารู้สึกมันอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยความแบบว่ากลิ่นความแบบ เรียกว่าไงทุ่งนาความแบบคอกวัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พยายามพยายามทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมหนูก็เลยหนีหลับ
ก็เลยก็เลยหนีหลับหนีหลับ
หนีหลับ ว่ามันเหมือนถ้าพยายามทำต่อมันจะไม่รู้ไม่สบายตัว
อ่า
อาจารย์ณัฐวุฒิ ศรีพันตระครับคณบดีคณะ Digital Art มหาวิทยาลัยรังสิตครับในทางกลับกันนะครับเป็น animation ในเชิงทดลองครับที่เราเปิดให้บุคคลภายนอกได้ร่วมลงทะเบียนกับทางคณะนะครับในการจัดกิจกรรมนะครับในเชิงทดลองปีนี้จะเป็นปีที่มีการจัดทั้งวันนะครับก็คือมีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะครับก็ให้ทุกคนได้ละลายพฤติกรรมได้ทดลองในการ express ตัวเองนะครับในการเขียนภาพ animation นะครับทำให้นักศึกษาเราเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพราะว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้นะครับเป็นเวิร์กช็อปที่ไม่มีค่าใช้จ่ายกับผู้เข้าร่วมนะครับอันที่สองก็คือเขาได้เรียนรู้กระบวนการการทำเวิร์กช็อปจากตัวทีมงานของวิทยากรและก็อาจารย์ครับทำให้เขาสามารถอธิบายการต่อยอดในการทำ animation ในเชิงทดลองได้ว่ามันมีเทคนิคยังไงมันมีการแก้ปัญหายังไงแล้วก็ทำให้ ผู้คนในการที่เข้ามาร่วมครับได้มีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันได้